สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม Purifilm Studio ครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้อีกเช่นเคย คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูต้นนี้นะครับนี่ เรียกว่าต้นล่ำซำ ก็ยังไม่สูงมาก ผมเองปลูกไว้หน้าบ้าน ใส่กระถางนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาเข้าปีที่3แล้ว ก็ได้สูงขนาดนี้ แต่ผมเองก็ตัดกิ่งมันออกอยากให้มันสูงนะครับ มันก็มีกิ่งตั้งแต่ ลำต้นขึ้นไป แต่เวลามันแตกมาแล้วมันเกะกะ มัน รกไปก็เลยตัดให้มันสูง เลยหัวไปนะก็เหลือโดดๆแบบนี้ ต้นนี้นะครับมีชื่อ เรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือต้นหูหนูนั่นเอง ต้นล่ำซำนี้นะครับ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ ถ้าปล่อยให้สูงนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 10-20 เมตรนะครับ แต่ผมเองก็จะพยายามตัดให้มันไม่สูงมากเพราะอยู่หน้าบ้าน ก็เลี้ยงเป็นไม้ประดับเอาไว้นะครับ เนี่ยกิ่งมันก็แผ่ ออกมา ลำต้นก็ออกจะสีน้ำตาลคล้ำๆออกไปทางสีดำนะครับ เนี่ยลำต้นเป็นแบบนี้ ใส่กระถางใหญ่หน่อยกลัวมันจะล้มนะครับเวลามันโต ส่วนใบนะครับของต้นล่ำซำนี้ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ติดกันเป็นพวง ใบไม่ค่อยร่วงนะครับต้นล่ำซำ แทบจะไม่ร่วงเลย นานมากแล้วเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วหลายปีเลยกว่ามันจะร่วงทีละใบ สีของใบนี้ก็จะออกสีเขียวเลยนะครับเป็นธรรมชาติเลย ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับต้นล่ำซำนี้ ก็คนจะนิยม นำมาปลูกไว้ข้างๆบ้านหน้าบ้านบริเวณบ้าน เอาไว้เพื่อประดับ เพื่อตกแต่งบ้านให้ร่มรื่นให้สวยงามนั่นเอง ก็ผมเองแหละคนหนึ่งที่ ซื้อมาปลูกนะครับ ก็พอปลูกแล้วมันโตมาแล้วมันก็ร่มรื่น ถึงแม้ว่าใบมันยังไม่เยอะ แต่มันก็ให้ร่มเงาบ้าง ให้บรรยากาศในบ้านที่มันมีต้นไม้ ดูแล้วมันร่มรื่นครับ เนี่ยมันก็แผ่สวยงาม ตามภาษาคนชอบต้นไม้ ความร่มรื่นนี้นะครับการแผ่กิ่งก้านของต้นล่ำซำนี้ ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ที่โดดเด่นของต้นล่ำซำนั่นเองนะครับ เนี่ยลักษณะมันก็จะแผ่ บางทีเขาก็จะนำไปปลูกตามอาคารนะต่างๆบริเวณบ้านที่มีขนาด กว้างๆหน่อย ผมเองที่บ้านมันไม่กว้างก็เลยต้องใส่กระถาง แต่ท่านใดที่มีที่กว้าง เวลาปลูกมันก็จะแผ่ ร่มรื่นดีเพราะว่าใบมันไม่ค่อยร่วงนะครับ ซึ่งเวลามันโตเนี่ยมันก็แผ่กว้างมากนะครับ แล้วก็มีความสูงด้วย ต้องปลูกถ้าปลูกก็ระวังอย่าใกล้บ้านมากไป เพราะว่าต้นมันสูงถ้าลงดินนะครับ รากของมันก็อาจจะ เลื้อยนะครับหรือ เข้าไปในบริเวณบ้านทำลายบ้านได้ถ้าไปปลูกใกล้ๆบ้านนะครับ และต้นล่ำซำนี้นะครับก็ ถึงแม้ผมเองจะใส่กระถาง ก็ไม่ต้องรดน้ำมากนะครับมันไม่ค่อย ต้องการน้ำมากแต่ผมเองก็ วันเว้นวัน ไม่รด 2-3 วันมันก็ไม่เป็นไร ถึงแม้จะอยู่ในกระถาง ก็มีความทนทานนะครับ ซึ่งต้นล่ำซำนี้ก็มีความเชื่อในเรื่องของ ไม้มงคลเช่นเดียวกันนะครับ มีความเชื่อกันว่าถ้า คนใดหรือท่านใดปลูกต้นล่ำซำนี้นะครับ แผ่กิ่งก้านสาขาแบบนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของ การเงินการงาน ความรัก ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่ปลูกไว้บริเวณบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้าน ก็จะทำให้เจ้าของหรือคนที่ปลูกหรือเจ้าของบ้านนั้น ก็เรียกว่าล่ำซำตามชื่อนะครับ อยู่เย็นเป็นสุข มีกินมีใช้ว่างั้นเถอะนะสมหวัง ในเรื่องราวต่างๆแต่ปลูกต้นล่ำซำแล้วก็ต้องทำมาหากินด้วยนะครับ อยู่ในศีลในธรรมด้วย ถึงจะเจริญรุ่งเรืองนะอย่างแท้จริง เพราะว่าก็เป็นแค่ความเชื่อ แต่ประโยชน์ของล่ำซำนี้ แน่นอนความร่มรื่นความสวยงาม สำหรับคนที่ชอบต้นไม้รักต้นไม้ ความเป็นมงคลก็ส่วนหนึ่งสำหรับความเชื่อ แต่ถ้าได้ปลูกแล้วได้ดูใบ ได้ดูความเจริญเติบโตของต้นไม้มันก็จะมีความสุขนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมเองได้นำมาปลูกไว้ บริเวณบ้านหน้าบ้าน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมารับฟัง คลิปหน้าผมเองก็จะ หาไม้มงคลนะครับบริเวณบ้านเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ